วันนี้เราจะมาคุยกันถึงตะไคร้ Lemongrass ค่ะ สมุนไพรคู่ครัวที่มีกลิ่นหอมฉุนคล้ายมะนาว และเป็นหัวใจสำคัญของเมนูต้มยำและเครื่องแกง ทำไมพืชตระกูลหญ้าธรรมดาธรรมดานี้ถึงเป็นราชาแห่งการดับกลิ่นคาวในอาหารไทย และอย่างไรตะไคร้จึงได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง ทั้งในตำรับอาหาร ยาพื้นบ้าน และผลิตภัณฑ์ไล่แมลง เรามาตามรอยพืชที่ซ่อนตัวอยู่ในเครื่องแกงทุกชนิดนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับช่อง Eatology เส้นทางอาหารกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับตะไคร้ที่มีบทบาทมากกว่าแค่ผัก ทำไมภูมิปัญญาไทยจึงใช้ตะไคร้เป็นทั้งอาหาร ยา และไล่แมลง และอย่างไร ตะไคร้จึงเป็นพืชที่ปลูกง่าย และอยู่คู่กับวิถีชีวิตชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาอย่างยาวนาน เรามาเริ่มต้นเรื่องราวของตะไคร้กันเลยค่ะ ตะไคร้มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ทำไมมันถึงเติบโตได้ดีในภูมิภาคนี้ เพราะสภาพอากาศร้อนชื้นของภูมิภาคนี้เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชตระกูลหญ้าอย่างตะไคร้ ทำให้มีการใช้ตะไคร้เป็นสมุนไพรและเครื่องเทศมานานนับพันปีในประเทศอินเดียและศรีลังกา ก่อนจะแพร่หลายมาถึงไทย ซึ่งมีการใช้หลากหลายรูปแบบในปัจจุบันค่ะ หลังจากการค้นพบสรรพคุณทางยา ตะไคร้ก็ถูกนำไปใช้ในประเทศจีนและภูมิภาคอื่นๆ ค่ะ อย่างไรตะไคร้จึงเป็นที่รู้จักในตะวันตก เพราะในช่วงศตวรรษที่ 17 ถึง 19 พ่อค้าชาวยุโรปได้นำตะไคร้ไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย citronella oil ซึ่งมีกลิ่นหอมเย็นทำให้เกิดการค้าขายข้ามทวีป และถูกนำไปปลูกในแอฟริกาและอเมริกาใต้ในที่สุด ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าตะไคร้เป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญมาตั้งแต่อดีตกาลค่ะ ตะไคร้คือส่วนผสมสำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ในการสร้างเอกลักษณ์ของอาหารไทยค่ะ ทำไมตะไคร้จึงสำคัญต่อต้มยำ เพราะสารซิตรัลในตะไคร้จะช่วยสร้างกลิ่นหอมมะนาวที่เผ็ดร้อน และช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์หรืออาหารทะเลได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้ต้มยำ ต้มข่า และเครื่องแกงหลายชนิด ต้องมีตะไคร้เป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งเป็นภูมิปัญญาในการใช้สมุนไพรเพื่อสร้างรสชาติและกลิ่นที่ลงตัวค่ะ ในตำราแพทย์แผนไทย ตะไคร้ถูกจัดเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการขับลมค่ะ ทำไมตะไคร้ถึงช่วยย่อยอาหารได้ เพราะรสเผ็ดร้อนและน้ำมันหอมระเหยของตะไคร้จะช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ และช่วยบรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียด แน่นท้องได้ ทำให้มีการนำตะไคร้มาต้มเป็นชาสมุนไพร เพื่อช่วยปรับสมดุลของร่างกายและบำรุงธาตุ ซึ่งเป็นการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติในการรักษาอาการท้องได้ดีค่ะ นอกจากเหง้าและลำต้นแล้ว น้ำมันจากตะไคร้ยังถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่น ๆ อย่างกว้างขวางค่ะ อย่างไรตะไคร้จึงถูกใช้เป็นยาไล่แมลง เพราะกลิ่นหอมแรงของซิโตรเนลล่าที่สกัดได้จากตะไคร้หอม เป็นกลิ่นที่แมลงและยุงไม่ชอบ ทำให้ถูกนำไปผลิตเป็นเทียนหอม และสเปรย์ไล่ยุง ซึ่งเป็นการใช้คุณสมบัติทางธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ และปลอดภัยกว่าการใช้สารเคมีสังเคราะห์ค่ะ การปลูกตะไคร้ในประเทศไทยนั้นทำได้ง่ายมาก และใช้พื้นที่ไม่มากนักค่ะ ทำไมตะไคร้ถึงเป็นพืชเศรษฐกิจที่มั่นคง เพราะตะไคร้เป็นพืชที่ทนทานต่อความแห้งแล้งและโรคพืช สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ทำให้เกษตรกรมีรายได้เสริมจากการขายทั้งในรูปของสมุนไพรสด และในรูปของผลิตภัณฑ์แปรรูป เช่น น้ำมันหอมระเหย ซึ่งการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดี และมีความเสี่ยงต่ำค่ะ ปัจจุบันตะไคร้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่อาหารไทยเท่านั้นค่ะ อย่างไรตะไคร้ถึงถูกนำไปใช้ในอาหารยุคใหม่ เพราะเชฟสมัยใหม่ได้นำกลิ่นซิตรัสของตะไคร้ไปผสมผสานกับเมนูตะวันตก เช่น ซุปครีม หรือค็อกเทล เพื่อสร้างมิติของรสชาติใหม่ๆ ทำให้ตะไคร้เป็นสมุนไพรที่ได้รับการยอมรับ และถูกใช้ในครัวระดับนานาชาติอย่างแพร่หลาย ซึ่งเป็นการเผยแพร่เสน่ห์ของสมุนไพรเอเชียสู่โลกตะวันตกค่ะ ตะไคร้มีประโยชน์ช่วยขับลม ต้านการอักเสบ และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะ ทำไมถึงมีคุณค่าทางสุขภาพ เพราะช่วยลดไขมันในเลือด และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน อย่างไรก็ตาม โทษคือการใช้น้ำมันตะไคร้หอมแบบเข้มข้น โดยการรับประทานอาจเป็นอันตรายต่อกระเพาะอาหารและตับได้ ดังนั้นควรใช้ในรูปของอาหาร เครื่องดื่ม หรือน้ำมันหอมระเหยสำหรับการใช้ภายนอกเท่านั้นค่ะ ตะไคร้เป็นสมุนไพรที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างยิ่งค่ะ จากพืชพื้นเมืองในเอเชีย สู่การเป็นหัวใจสำคัญของรสชาติอาหารไทยระดับโลก มันสะท้อนถึงภูมิปัญญาในการใช้พืชเพื่อปรุงรสและรักษาโรคไปพร้อมกัน การใช้ตะไคร้จึงเป็นการเชื่อมโยงเรากับรากเหง้าของอาหารเอเชียอย่างแท้จริงค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากเรื่องราวของตะไคร้ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า สวัสดีค่ะ